สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะพาเพื่อนๆมาแอบส่องกระบองเพชรของลูกชายค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ลูกชายเขาปลูกไว้ เยอะไหมดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เขาขยายออกมารอบๆบ้านเขาแล้ว เยอะมากๆเลย แต่ขอบอกก่อนนะคะ ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องกระบองเพชรสักเท่าไหร่แต่ต้องรอถามลูกชายเขาดูก่อนค่ะ ว่ามันคือ ลูกคือพันธุ์อะไร วันนี้เราดูกันไปก่อนนะคะ ชมไปก่อนนะคะ ดูค่ะ รอบๆบ้านเขาค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยกระบองเพชร อันนี้น่าจะเป็นต้นของคอนโดนางฟ้าค่ะ แล้วดูบนยอดที่เพื่อนๆเขาทำอะไรเนี่ย สวยมาก แตกดีจังค่ะเพื่อนๆดูต่อนะคะ อันนี้ก็นิดหน่อยคือมุม บอลของเขา มีอยู่นิดๆหน่อยๆที่เขากำลังเลี้ยง ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น อนุบาลตัวเล็กกระบองเพชรเล็ก แต่ไม่รู้คือชื่ออะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีสีแดงๆด้วยเนี่ยไม่รู้ ชื่ออะไรนะ ดูกันไปต่อค่ะ ลูกๆ ดูค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ข้างๆบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย นี่รู้สึกว่าเขาจะเลี้ยงได้แค่ไม่กี่ปีเองค่ะ สวยไหมคะ ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรบ้าง นี่ค่ะเพื่อนๆ มีสีสันด้วย เขาเรียกอะไรก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอถามเจ้าตัวเขาก่อนนะคะ ชมไปค่ะ อุ๊ยสวยจังเลยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันด่างหรือเปล่าเพื่อนๆ เขาเรียกว่ากระบองเพชรด่างหรือเปล่าก็ ไม่ทราบนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคะ เพื่อนๆดูก่อนนะคะ สวยไหมคะ สวยจังเลย สีสัน สีสันมากเลย ดูค่ะ โอ้ สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าว เจ้าตัวเจ้าของกระบองเพชรเข้ามาพอดีค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คือ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะ ช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ
มีอะไรบ้างคะ อยากนำเสนอ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ปลูกแต่ gymnocalycium ครับ
อันไหนคะยิมโน
ก็ทั้งหมดเลยครับที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่
อ๋ออ๋อเหรอคะ
แต่ก็มีพันธุ์ลูกผสมพันธุ์แท้ มี LB มียิมโนด่าง
อ๋อ
ก็อันนี้ก็เพาะไว้ประมาณ ได้ประมาณ
เพาะนานหรือยังคะ
ปีกว่าๆครับ
อ๋อ อุ้ยสวยจังเลยดูสิเพื่อนๆ
เริ่มจากต้นสองต้น
เริ่มจากต้นสองต้นกลายมาเป็นขนาดนี้
ก็เพาะเมล็ดเองครับผสมเอง
มา โอ้เก่งจังเลยค่ะ โอ้
เนี่ยดูดอกช่วงนี้ก็ยังออกดอกอยู่
ดู สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
หน้าหนาวแล้วแต่ก็ยังมีดอก แต่ช่วงนี้เริ่มขี้เกียจผสมละมันเมล็ดยังเหลือเยอะยังเพาะไม่หมด
อ๋อ เมล็ดยังเหลือเยอะ ยังเพาะไม่หมด อันนี้เหมือนมีหลาย
อ๋ออันนี้แฝด
อ๋อ
แฝดแฝด แฝดกี่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้แฝดหกแฝดแท้นะ
โอ้โห แฝดแท้6ตัวเขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ก็ยิมโนแฝด
ยิมโนแฝด อุ้ยสวยจังเลยค่ะ
อันนี้แฝดเจ็ดนี่ต้นหนึ่ง
อ๋อ อันนี้แฝด7เพื่อนๆ เคยเห็นไหม
แฝดเจ็ด
เราก็ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย เราเพิ่งมาส่องดู เราเคยแต่เดินผ่านเผินๆ เราไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรไงคะเพื่อนๆ อุ้ยสวยจังเลยค่ะ
เป็นลูกผสม
อ๋อ ลูกผสม
อืม
ผสมเองหมดเลยเหรอคะ
ไม่ลูกผสมก็คือมันเป็นพันธุ์ผสม พันธุ์ผสมของยิมโน มิฮาโนกับยิมโนพวก LB
อ๋อ
ส่วนพันธุ์แท้ก็อยู่ฝั่งข้างฝั่งนู้นที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ อ้าว ตรงนี้อะไรคะเนี่ย กกเนี่ย
อ๋อกอไอตอสามเหลี่ยมครับเพาะเล่นๆมันขึ้นมาเต็มกระถางยังไม่ได้ย้าย
อ๋อ โอ้ เยอะมาก เพื่อนๆ เยอะมากเลย
อันนี้ก็
อันนี้อะไรเหรอคะ
อันนี้ก็ยิมโนเหมือนกันไง
ยิมโน แล้วไอ้เล็กๆเล็กๆคืออะไรอ่ะ
ใช่ ไหนเล็กๆตรงไหน
ต้นเล็กๆขึ้นแซมเต็มเลยอ่ะ
<laughs> อย่า อย่าที่ยังไม่ถอน
อ๋อ นี่เป็นการที่ปลูกแบบออร์แกนิกมากเลยค่ะเพื่อนๆ
โอเคโอเคแค่นี้ละไปละ
อ้าว เขาไปแล้วล่ะค่ะ เจ้าของกระบองเพชร กระบองเพชรเขาไปกันแล้ว ถ้างั้น ให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อน เพื่อความเจริญหูเจริญตา วันนี้เราได้มาส่อง แคคตัส ของลูกชาย เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ วันนี้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาชมอะไรอีก โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ